สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจากพี่มาดูที่องค์แรกนะจ๊ะพี่จ๋าองค์แรกหนูจะประเดิมนี่เป็นผ้ายันหลวงไอ้ผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่ผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขาอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาแป๊บนึงนะจ๊ะ นี่จ้ะ เป็นแผ่นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะข้างหน้าจะเขียนว่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคสองห้าหนึ่งศูนย์จ้ะพี่จ๋าตามสภาพนะจ๊ะพี่ดูความเก่าของผ้ายันไอของผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่จ๋าถ้าเกิดว่าสนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะจ๊ะพี่เป็นผ้าขาวม้าของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะจ๊ะพี่จ๋านะคะผืนนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ ผืนนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขาสวยงามมากจากพี่นะคะจะมีข้างหน้าจะมีแผ่นแปะทองแปะไว้อย่างนี้นะคะคุณลูกค้านะคะ ตามสภาพเลยค่ะคุณลูกค้านะคะ ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะนะคะตามภาพเลยนะคะ นะคะ อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะเป็นผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะคุณลูกค้านะคะจะมีมาแบบนี้เลยค่ะพี่สนใจยังไงโทรเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามได้จ้ะพี่จ๋านะคะ แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าขานะคะ ตามสภาพนะจ๊ะพี่แม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะแปดร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นมีดจ้ะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋าความยาวก็ โหเกือบถึงศอก เกือบถึงศอกนะคะคุณลูกค้า อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่ากี่นิ้วแต่เกือบถึงศอกจากคุณลูกค้าขานะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่อันนี้ไม่ใช่งาจ้ะพี่ไม่ใช่งาจ้ะพี่จ๋าเล่มนี้ขอไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ นะคะพี่พี่ดูความเก่าของมีด พี่ดูความเก่าของมีดจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะเป็นปลายแหลมจ้ะพี่เป็นปลายแหลมค่ะพี่นะคะ เล่มเก่าอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สนิมขึเลยค่ะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่นะคะ นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะ นะคะสวยงามมากจ้ะพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่ขาเบอร์โทรพร้อมเบอร์ add ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นอะไร อาตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆจ้ะพี่ตะกรุดเก่าๆพร้อมเหรียญเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะนะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพร้อมตะกรุดจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนด้านนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อกลวยจ้ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ นะคะ ความยาวก็ประมาณนี้จ้ะพี่ นะคะประมาณนี้ เป็นมีดหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาสภาพด้านในเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะตามภาพนะจ๊ะเล่มนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เล่มนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงสนใจยังไงพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ นะจ๊ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่จ๋าตามภาพนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะ ส่วนอันนี้ไม่ทราบจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่แต่ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะจ๊ะพี่จ๋านะคะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ จะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ รอยจานแต่หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะจ๊ะพี่จ๋านะคะได้มาแบบนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ มีรอยจานด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะจะมีรูปเสือนะคะพี่นะคะแล้วก็มีรอยจานอักขระชัดเจนนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์หาหนูจ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นลูกสะกดอะไรไม่รู้ไม่ทราบที่จ้ะ มีเชือกคุ้มอย่างนี้อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่อที่ไหนสร้างจ้ะพี่นะคะ เป็นลูกกลมๆแล้วก็มีหุ้มเชือกอย่างนี้จ้ะพี่นะคะแล้วก็มีห่วงให้ด้วยจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าส่วนองค์จะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่แต่ไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่นะคะ ตามสภาพจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่หลวงพ่อเดิมมั้ง นะคะพี่มาเป็นแบบหุ้มกระเช้าอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะ รูปหล่อหุ้มกระเช้านี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขาส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งจ้ะ เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่จ๋านะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ มีรอยจานด้วยนะคะคุณลูกค้านะคะมีรอยจานด้วยค่ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ แป๊บนึงนะจ๊ะ เห็นไหมคะพี่นะคะ จะมี ไม่เอาเดี๋ยวแป๊บนึง นี่จ้ะพี่ นี่จ้ะโอเค แล้วก็จะเป็นปิดตาจ้ะ เป็นปิดตาลงรักเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ลงรักเก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะจ๊ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่จ๋าเป็นน่าจะเป็นพิมพ์สองหน้าหรือเปล่าอ๋อเป็นพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่เริ่มพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้หกร้อยบาทพอจ้ะ เป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่เลื่อมพลาสติกเป็นพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่จ๋านะคะความชัดก็ชัดได้แค่นี้จ้ะพี่จ๋านะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อ เนื้อว่านหรือเปล่านั่นน่าจะเนื้อว่านนะคะพี่นะคะ ไม่รู้ว่าพิมพ์จะหลุดหรือเปล่าจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะ ปู่ทวดองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงปู่ทวดจ้าส่วนอันนี้จะเป็นพระง่างจ้ะพี่ตาแดงจ้ะตัวนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ พระง่างตาแดงตัวนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ หลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนะจ๊ะพี่นะคะตามภาพจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงปู่ทวดจ้ะ อันนี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่จะฝังตะกรุดเล็กๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะตามภาพนะคะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาฝังตะกรุดนะจ๊ะพี่ไม่ทราบที่นะจ๊ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่จ๋าใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่มีรอยลงทองหน่อยๆข้างหน้านะจ๊ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะพระเมกสิทธิ์มีรอยจานนะคะพี่หกร้อยบาทจ้า ส่วนองค์จะเป็นปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้จ้ะพี่จ๋ามีรอยลงทองหน่อยๆนะจ๊ะพี่จ๋ามีรอยจานรอบ องค์นะจ๊ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้จ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อเงินลงยาจ้ะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินลงยานะจ๊ะพี่จ๋านะคะด้านหลังจะมีรอยจานจ้ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นงบน้ำอ้อยจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อ่ามาเป็นกรอบไม้อย่างนี้นะคะพี่แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่งบน้ำอ้อยนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะนะคะ มาเป็นจับขอบไม้อย่างนี้นะคะพี่ด้านหลังก็จะปิดตาอย่างนี้จ้ะพี่นะคะส่วนสภาพด้านหน้าก็เปิดหน้าเปิดหน้าด้านหลังปิดจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อแดงจ้ะพี่จ๋าพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญพ่อแดงหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่เปิดหน้าเปิดหลังเหมือนกันนะจ๊ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะพี่จ๋าเป็นพ่อแก้ววัดเครือวันนะจ๊ะพี่จ๋านะคะอันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบพ่อแก้วจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋านะคะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่มีรอยจานนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบที่ไม่มีตาไม่มีอะไรแต่รู้ว่ามีรอยจานรอบตัวจ้ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์ไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จจ้ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ เนี่ยค่ะ พระหน้าปกปู่ใจวัดเสด็จจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่จ๋าตรงใต้ฐานจะมีต่อโค้ดเลขสองนะคะพี่ไม่แน่ใจว่ารุ่นสองหรือเปล่านะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะ หลวงพ่อไปต่อโค้ดเลขสองรุ่นสองจ้ะพี่จ๋านะคะ เนื้อก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกระไหลทองนะคะพี่ขามองยากนิดนึงนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ อยู่ในกรอบพลาสติกมองยากนิดนึงนะคะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ศุขจ้ะพี่ นะคะ หลวงปู่สุข ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ เหรียญปู่สุขห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะวัดตโนดหลวง ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงจ้ะ เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่เนื้อเงินจ้ะพี่จ๋า เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่เป็นห่วงเชื่อมนะจ๊ะ เป็นห่วงเชื่อมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ โอเคนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ